สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy Z Flip แปด กำลังเตรียมเข้ามาเปลี่ยนแปลงตลาด ข่าวล่าสุดเปิดเผยว่า Samsung กำลังพัฒนา Galaxy Z Flip แปด ให้มีความบางและเบาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนพับที่สะดวกในการพกพาและใช้งาน แต่ที่น่าสนใจคือ Samsung ไม่ได้หยุดยั้งที่การปรับปรุงขนาดเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเทคโนโลยี และประสิทธิภาพของอุปกรณ์โดยมีข่าวว่า Galaxy Z Flip แปด จะมีกล้องหลังความละเอียด หกสิบสี่ เมกะเท่า และกล้องหน้าความละเอียด สิบสอง เมกะเท่า ซึ่งเป็นก้าวการพัฒนาที่น่าประทับใจเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าที่มีกล้องหลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมกะเท่าเท่านั้น และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาด Samsung ยังมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุง ประสิทธิภาพของหน้าจอและแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ใช้หลายคนกังวลเมื่อพูดถึงสมาร์ทโฟนพับ โดยมีข่าวว่า Galaxy Z Flip แปด จะมีหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วเหมือนรุ่นก่อนหน้า แต่จะมีการปรับปรุงให้มีความแข็งแรงและทนทานมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือ Samsung จะสามารถแข่งขันกับ Apple ได้อย่างไร ในอนาคต ด้วยการประกาศว่า Apple กำลังพัฒนาสมาร์ทโฟนพับของตัวเอง และอาจจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้ Samsung ต้องพร้อมสำหรับการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความนิยมของ Apple ในตลาดสมาร์ทโฟน แต่คุณคิดยังไง Samsung Galaxy Z Flip แปด จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟน พับที่มีการออกแบบที่สวยงาม และประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าเช่น Galaxy Z Flip เจ็ด และ Galaxy Z Flip หก ที่มีข้อจำกัดบางประการในขณะที่ Galaxy Z Flip แปด มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และนำเสนอประสบการณ์การใช้งานที่ดีขึ้น สุดท้ายข่าวล่าสุดเปิดเผยว่า Samsung Galaxy Z Flip แปด อาจจะวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่นานนักเมื่อเทียบกับการรอคอยของผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนพับที่มีการออกแบบที่สวยงาม และประสิทธิภาพสูงจาก Samsung อ้างอิง จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot g s m arena dot com slash samsung galaxy flip แปด total related new เจ็ดศูนย์สองหกสาม dot p h p วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด